รถเข้าใหม่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เลยได้เป็น Honda Civic FC นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ ได้ตัวท็อปเลย ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาดี ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลย ภายในสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง คันนี้เป็นรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ หากใครที่กำลังตามหา หรือว่าสนใจคันนี้อยู่นะคะ ดูรายละเอียดคลิปนี้ให้จบค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่บริษัททอโต้นะคะ สาขาที่สองนะคะ พิกัดร้านนะคะจะตั้งอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ซอยหนึ่งทับหนึ่งเลย ติดกับสี่แยกมีนบุรีเลยนะคะ ใครที่อยู่ใกล้อยาก walk in เข้ามาหน้าร้านนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะคะนี่มาให้ได้รับชมกันอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Honda Civic FC นะคะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบ ราคาดีนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดคลิปเต็มกันนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พี่ๆขา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime มีให้ครบเลย ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ จัดมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะ มีไฟเลี้ยวตรงแก้มรถมาให้แบบนี้นะคะ ตัวล้อก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมโรงงานแบบนี้เลย ขอบนะคะ ยางจะอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็ขอบล้อนะคะ ไม่มีรอยขูดนะคะ ขีดหรือปีนฟุตบาทนะ นี่ ดอกยางเหลือๆเลยนะคะ พี่ๆขาสีขาวสวยๆนะ บอกเลยว่าใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องจองให้ทันนะคะสำหรับคันนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างพับพับพับและปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีกล้อง Honda Lane Watch แบบนี้มาให้นะนี่ แล้วก็ในส่วนของตัวภายในคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นคุมโทนสีดำนะคะ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ คอนโซลหน้าเดิมนะคะ สวยๆ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลยนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ เดิมๆนะคะ พี่ๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะมานะ แผ่นเพจไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คเดิม โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิมนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย นี่ รับประกันว่ารถเดิมแน่นอนนะคะ พี่ๆมาไวไปไวนะสีขาว นี่สีขาวสวยๆเลยนานๆจะเข้ามาทีนะพี่ๆขา อ่าในส่วนของที่อ่าในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะเบาะด้านหลังของเขาก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะของเขาไม่มีรอยฉีกขาดเลย ที่พักแขนนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้แบบนี้นะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งสะดวกสบายนะคะ ลูกค้าไม่แออัดแน่นอนอ่าแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิม โครงสร้างเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ พี่ๆเรียงกันสวยๆแบบนี้นะ อ่าเรียงกันสวยๆแบบนี้นะ สภาพสวยมากคันนี้เดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ใหม่ กระจกแท้เดิมนะคะ ทุกบานของ Honda เลย บอดี้ตัวรถด้านข้างนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดแบบนี้เลยนะ รับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตีลังกามาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะคันนี้ก็จะได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ เป็นรูปตัว C สวยๆแบบนี้ ทรงสปอร์ตนะคะพี่ๆ เซ็นเซอร์หลังนะคะ มีให้สองจุดนะคะ กล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมีให้ครบเลยนะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ ได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะ สติกเกอร์อ่ะตัวโลโก้นะคะ ไม่มีหลุดไม่มีหายเลย ในส่วนของตัว ห้อง ผู้โดยสารนะพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ อันนี้เอามาให้รับชมคร่าวๆนะคะพี่ๆ รถยังไม่ได้ทำสปาอะไรเลยนะ รถเพิ่งเข้าใหม่เอามาให้ได้รับชมก่อน เดี๋ยวจะติดจองก่อนนะ นี่น็อตเดิมๆ ไม่มีแกะมา ในส่วนของตัว โครงสร้างฝั่งนี้นะคะ เรียงสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆขานี่ สภาพสวยเหลี่ยมคมๆแบบนี้นะคะ สีขาวเดิมๆโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะคะ นี่ฝั่งนี้นะ เบาะด้านหลังไม่มีฉีกขาดสภาพเบาะสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลย ภายในสภาพนางฟ้าเลยนะคะ มาดูด้านในกันว่าได้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวกระจกนะคะ ปรับลงออโต้นะคะสองบานหน้านะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นพับและปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจเป็นแบบ smart keyless นะคะ พร้อมกับปุ่ม push start แบบนี้ ขออนุญาตสตาร์ทรถให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านบนตัวพวงมาลัยได้เลยนะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็มี cruise control ให้ เลขไมล์คันนี้วิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นกับอีกหกร้อยยี่สิบเก้ากิโล ซึ่งเป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงเลยนะคะ ลูกค้า ตัวพวงมาลัยคันนี้ก็จะได้เป็นแบบ multifunction นะคะ หน้าจอเป็นแบบสัมผัส touch screen นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ แล้วยังเป็นจอแสดงผลของกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้านี่ระบบนะ ครบเลย นี่ ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนนะคะ ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ แอร์เย็นมากๆเลยนะคันนี้ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้า มีให้ครบๆเลยนะลูกค้า เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถห้องเครื่องกันต่อเลย
ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าคันนี้ก็จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัวเบนซินล้วนเลยนะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะสะอาดแบบนี้เลยนะลูกค้าคราบน้ำมันเครื่องนะคะ ไม่มีไหลไม่มีซึมนะคะ รอยแต้มสีเดิมๆโรงงานนะคะ เดิมหมดอยู่ทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์ตโครงสร้างเดิมนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆไม่มีการดัดแปลงหรือแต่งมาแน่นอนนะคะ ลูกค้าดูรอยกลีบสวยๆแบบนี้ หัวน็อตไม่มีขยับนะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดทำสปานะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าใหม่นะพอดีรถเพิ่งเข้าใหม่สติกเกอร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ มอเกาะนะคะ ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยเหรียญบาทสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนี่รับประกันว่ารถโครงสร้างเดิมเกรด A แน่นอนนะคะ สำหรับคันนี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็น Honda Civic FC นะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะคะ รถปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะ เรามีบริการนะคะ วิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆ แล้วพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ